แกไม่รอดแน่
เออเออเออเกือบตก โอ้โหมันกะเอากูตายเลย ไป ปั๊บ ตกไปเลย <laughs> เรียบร้อยดิ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเอาระดับไหนดี ระดับหกไหม อ่าผมว่าประมาณนี้ เอาดิเอ้ยตก เรียบร้อยเลย เดี๋ยวแล้วทำไม skin ผมหายเนี่ยแป๊บนึงนะโอ้โหกูร่อนจ้อนเลยตอนนี้อ่ามันเป็น skin นะครับอย่าอย่าแบนผมนะ แล้วเหลือกันสองคนแล้วตอนนี้ไหนใครชนะ ปั๊บ เรียบร้อยสีม่วงตกน้ำไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยแมปลาวาว่ะ กูมาฝั่งนี้หน่อยดีกว่า เฮ้ยแล้วมันก็ไปคนละทางด้วยโอเคเราเลือกที่จะทำการอยู่สันโดษดีกว่า ไม่แล้วไอ้สีทองนี่คืออะไรเนี่ยแล้วหนึ่งไอ้สีทองนี่คือมันจะตกเหรอ ใช่ไหมไปขยับไปด้านหน้า ปั๊บ โอเคตอนนี้นั่นไงพื้นที่สีแดงนี่คือมันจะตกละ เราต้องรีบออกแล้วเพื่อนๆ โอเคเรามาตรงกลางกันนะตอนนี้โอเคนี่เรารอดักตรงนี้เลย มันมาปุ๊บเราเขี่ยมันตกปั๊บ ชนะ แฮ่มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมถอยดีกว่าวะ ปั๊บ แล้วพื้นก็ตกไหม นั่นไงมันตกจริงด้วย <laughs> เรียบร้อยแล้วชนะเพื่อน เหมือนเราจะมาด่านหิมะนะ โอเคเราพุ่งไปด้านหน้าดีกว่า ปั๊บโอเค เราพุ่งไปด้านนี้ไหม เอาสักระดับสามแล้วกัน เออ สวยแล้วคนตกไปเยอะเลยตอนนี้แต่ที่ก็แคบลงด้วยเอาละเรา อยู่สันโดษดีกว่า ฉีกออกห่างๆหน่อย
แกไม่รอดแน่
ว้าว เกือบที่ก็เล็กลงแล้วด้วยตอนนี้ ผมว่ามันต้องพุ่งไปทางนี้แน่นอน อ่าโอเค ล็อกเป้าเลย เฮ้ยเฉียวเฉียดนะฮะเราว่าเราถอยไปด้านหลังดีกว่าไหมเราไม่รู้ว่าเขาจะมาทางไหนอ่ะ โอ้โหมันกะจะเอากูตกเลยไอ้เชี่ยแล้วกูตกด้วยได้เดี๋ยวเจอกันเมื่อกี้ตัวอะไรวะแม่งเอากูเมื่อกี้อุ้ยมีตัวสีชมพูพิงค์เลยว่ะผมลองใส่ระดับสี่เลยดีกว่าแบบมันต้องมีคนมาตรงกลางสักคนอะ ปั๊บโอเค เฮ้ยมีคนตกไปสองสามคนเลยว่ะเอาละที่แคบลงด้วยอันแน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบตกเพื่อน โอเค มารวมกันอยู่ตรงกลางอืมครั้งนี้เราลองออกไปด้านนอกดีกว่าวะเราไม่แน่ใจว่าเขาจะเอายังไงกัน โอ้โหแล้วดูดิคนนี้แม่งเอาแรงสุดเลยแล้วก็ตกไปละนะ นั่นไอ้เหี้ยโดนปะเนี่ย เฮ้ยดีมีคนกันให้เอาแล้วมีคนตกไปสองเลยตอนนี้ เหลือผมสองคนละเชื่อมาเล่นกูแน่เลย กูไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า
แช่
อุ้ย ตก ไหนต่อไปด่านอะไรครับเนี่ย คลาสสิก โอเคเราขอแก้มือนะตานี้ เอาผมว่าประมาณตรงนี้ดีกว่า ปั๊บ เออเออเออเกือบตกเอาเราเอาสักระดับห้าไหมหกไปเลย โอ้เกือบเกือบเกือบ ดีนะไม่เอาเยอะกว่านี้ ไม่งั้นได้ตกไปแล้วระดับห้าไป โอเคอุ้ยอุ้ย ตกเพียบเลยเพื่อนๆตกไปห้าคนเลยเว้ยโอเคตอนนี้เหลือเราสองคนแล้วนะกับตัวอะไรวะน่ะฉลามเหรอ โอเค เนี่ยมาจุ๊บปากกันหน่อย โอเคสักประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหมันกะเอากูตายเลย เฮ้ยเกือบแล้วว่ามันเอาเราสุดแน่ตานี้ งั้นเราขอเปลี่ยนเกมในการไปฝั่งขวากันดีกว่า นั่น แล้วก็ไปทางเดียวกับกูเลย เออเออเออเกือบแล้ว ปั๊บ เรียบร้อยทุกคนเราชนะแล้วโอ้โห สวยมากมา กูเปิดสุดเลยตอนนี้ ผมว่าตรงกลางไงก็ชนะเว้ย เออกูตาย โอเคทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะก็เป็นเกมที่สนุกมากเลยแหละนะก็ใครอยากเล่นเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผมนะโอเคแล้วเจอกัน